Peoplescape Podcast. Peoplescape, the scape of learning. What's your success?
Crafting people to excellence.
และในวันนี้นะคะเราคงอยู่กับอาจารย์กฤษณ์ รุยาพรค่ะ อี พี ที่แล้วเรามีการพูดถึงศาสตร์ของความเป็นผู้นำนะคะทำให้เรามีแนวคิดที่จะมาพูดถึงกันต่อในวันนี้ค่ะว่าหากต้องการที่จะพัฒนาผู้นำแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว หรือมีวิธีการเรียนรู้ด้วยวิธีอื่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์กฤษคะเราพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เราพบกันนะคะ อาจจะเป็นต่อยอดจากครั้งที่เราที่เราพูดพูดคุยกันนะคะ อาจารย์คะในเรื่องของการสร้างผู้นำอะค่ะจริงๆวิธีการสร้างผู้นำมันมีหลายแบบ อาจจะเป็นการสร้างคอร์สขึ้นมาหรือเป็นการ training อาจารย์มีแนะนำเพิ่มเติมไหมคะในการที่เราจะสร้างผู้นำมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
สมัยก่อนในใน traditional way ของการสร้างผู้นำก็คือไปฟังเลคเชอร์กัน
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะทะลุหูซ้ายออกหูขวาบ้าง
จำไม่ค่อยได้ค่ะอาจารย์
จำไม่ค่อยได้ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือทำยังไงที่มันจะไปสะกิดถึงไอ้ subconscious mind เขานะครับ
ค่ะ
แล้วทำยังไงที่จะกระเทาะสิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้ดีที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยากกระหายที่จะเรียน
ค่ะ
ตอนนี้ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เรามีการทำ research ร่วมกับมหาลัยเมืองนอกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ได้ดี
อืมค่ะ
นะครับผมเล่าตัวอย่างก่อนที่เราจะมาเปิดไอ้ Leadership Academy ที่ไร่ใจยิ้มเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยไปเดินบนเทือกเขาหิมาลัยนะครับกับว่าที่
ค่ะ
ซี อี โอ หลายท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาก็คือว่า ซี อี โอ เหล่านั้นเนี่ยมีความเก่งสูง
ค่ะ
ก็อยากจะทำให้ทุกอย่างรอบๆตัวเนี่ยไปตามใจที่เขาอยากได้นะครับ ตอนนี้คำถามก็คือว่า เอเวอเรสต์หรือหิมาลัยเนี่ยจะยอมลดตัวลงมา
ไหม
ไหม
<laughs>
ซึ่งบางคนที่น่าสนใจนะครับ พอไปถึงจุดบางบางจุดอย่างเช่นโกคิโอพีคสูงประมาณ ห้าพันเก้าร้อย เมตรเนี่ยเขาเกิด black out ขึ้นมา
ค่ะ
black out ก็คือจำอะไรไม่ได้เลยถ่ายรูปแล้วจำไม่ได้ว่ามาถ่ายรูปตรงนั้น
มันเกิดจากอะไรคะอาจารย์ที่มันจำไม่ได้ตรงนั้นคือเรื่องของอากาศอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือถ้าเกิดเป็นภาษาทางแพทย์ก็เราเรียกว่าเป็น altitude sickness คือการแพ้ความสูง
ค่ะ อ๋อ
แต่พอเรามองไปลึกๆ ปรากฏว่าเขาเครียดมาตลอดทาง
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นควรจะเตี้ยกว่านี้ไอ้นั่น
ไม่ได้ดั่งใจนะอาจารย์เออค่ะ
ไม่ได้ดังใจข้านะครับ ปรากฏว่าธรรมชาติมันไม่ยอมปรับให้เราอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ปรับตัวเอง
ค่ะ
มันก็เกิดการ
เครียดเนาะ
เกิดพลังแรงต้านกันเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วร่างกายเขาไปต่อไม่ได้
ค่ะ
เพราะปกติพอเอ่อความสูงมันสูงขึ้นเนี่ยร่างกายมันจะต้องปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
ที่มีเม็ดเลือดแดงที่สูงขึ้นสามารถจะผ่องถ่ายออกซิเจนได้ดีขึ้นแต่ปรากฏพออยู่ในความเครียดเนี่ยร่างกายมันก็เลยไม่ปรับตัวตามสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องราวอันหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
พอเราลงมาพักแป๊บหนึ่งก็ถามเขาบอกว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะไปต่ออีก เพราะมันต้องสูงขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มีมีเชอร์ปาที่เป็นคนภูเขาเลยที่เนปาลก็บอกว่าอยู่ไม่เคยหาความสุขระหว่างการเดินทางเลยเหรอ
อืม
ระหว่างทางที่เดินมีภูเขาสวยๆ มีทางน้ำตกดีๆ มีหิมะเยอะแยะ ทำไมอยู่ไปโฟกัสที่เหวที่ความเหนื่อยตลอดเวลา พอผู้นำคนนั้นเริ่มโฟกัสตัวเองใหม่
ค่ะ
นะครับ ไปถามว่าเอ๊ะจะไปกับธรรมชาติใหม่เนี่ยต้องฝึกฝนอะไรดี ต้องพัฒนาการเดินยังไงโยกตัวยังไง เพราะอยู่ที่นั่นมันต้องมีการสร้าง flexibility ของร่างกายเยอะแยะเลย
ค่ะ
พอเขาเริ่มทำตามเชอร์ปาที่อยู่ข้างนอกนะครับ พลิ้วไปกับเขาเนี่ยนะครับ มีความสุขระหว่างทางเดินเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงความสูงที่สูงขึ้น ปรากฏว่ายังหล่าล้ายังมีพลังเหมือนเดิมเลย
ยังไม่ได้รู้สึกเหมือนเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็คือธรรมชาติเริ่มสะท้อนการเรียนรู้ให้เขา
ค่ะ
พอเราเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าถ้าอย่างนั้นนะก็ต้องสร้างศูนย์ฝึกอบรมที่เอาธรรมชาติมา
อืม ค่ะ
สะท้อนการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
พอดีไปเจอที่ของไร่ใจยิ้มที่เมืองกาญจนบุรี
ค่ะ
ซึ่งด้านหลังเป็นภูเขา เราเรียกกันผาห้ามังกร
ภูเขาห้ามังกร
แล้วข้างหน้าเป็นทะเลสาบ เพราะฉะนั้น
ท่าทางที่จะสวยมากนะคะอาจารย์
<laughs> ก็เป็นฮวงจุ้ยที่ที่หลายคนชอบนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับแหล่ง
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็น safety paradise อันหนึ่ง
ค่ะ
ที่พอไปอยู่แล้วจะปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสที่จะสะท้อนการเรียนรู้ได้เยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมที่ผมอยากจะแชร์ให้พวกเราฟังสัก สามสี่ อัน
ได้ค่ะอาจารย์
นะครับ อย่างปกติเนี่ยพอไปถึงตรงข้ามทะเลสาบเนี่ย
ค่ะ
เราใช้ผู้บริหารจอดรถเลยนะครับ เราให้คนขับรถขับรถไปที่ไร่ แล้วเขาจะต้องต่อเรือกระดาษ
ค่ะ
ข้ามทะเลสาบ
เริ่มตั้งแต่เข้าไร่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก่อนถึงไร่เลยครับ
ยังไม่ได้เข้าที่พักเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ยังไม่ได้เข้าที่พักเลยเขาบอกว่าถ้าคุณจะไปทานข้าวกลางวันที่ที่ไร่เนี่ย
อืมค่ะ
คุณต้องทำ Mission Impossible อันหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าปกติกระดาษกับน้ำมันไม่ค่อยถูกกัน แต่นี่คุณจะทำยังไงที่จะต่อเรือกระดาษข้ามทะเลสาบไปให้ได้ ทะเลสาบก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรก็ไกลพอสมควร
ปลอดภัยใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> คือทุกคนมีชูชีพหมดนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เอ๊ะ แต่ว่าทำยังไงที่จะทำให้ทีมเนี่ยนั่งอยู่บนเรือได้ แล้วก็พากันไปได้ทั้งทีม
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการเล็กๆที่มองด้วยความคิดแวบแรกว่ามันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้พอเขาเริ่มเริ่มปรึกษากัน เริ่มเข้า Google Search Knowledge ต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าบางอย่างเนี่ยคนพื้นเมืองรู้ดีกว่าฉันอีกว่าทำยังไงที่มันจะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้
ค่ะ
แล้วพอเรารวมพลังกันจากคนที่มีความคิดหลากหลายเนี่ยก็จะสร้างมุมมองหรือเราเรียกว่าเป็น innovation ใหม่
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ก็คือเขาต้องสร้าง green zone ที่ทุกคนอยากออกไอเดียใหม่
ร่วมกันค่ะ
ร่วมกัน พอเขาทำได้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเรือที่น่าสนใจลำหนึ่ง
ค่ะ
ที่ก้าวข้ามสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอไปถึงฝั่งนู้นเนี่ยบางคนถึงกับบางอ้อบางอย่างว่าผมเป็นคนกลัวน้ำเคยจมน้ำแต่พอมากับพี่คนนี้ แล้วพี่สร้างกระบวนการที่ทำให้ฉันปลอดภัยเนี่ยฉันก็ยอมที่จะลงเรือแล้วก็มากับพี่คนนี้ ซึ่งสมัยก่อนไม่กล้าลงน้ำนะครับ
ค่ะ
แต่กระบวนการนี้มันจะสร้าง bonding สร้าง engagement ของหัวใจว่าถ้าไปกับฉันเนี่ยรับรองปลอดภัยแน่นอน
มั่นใจได้แน่นอน
ฮะ
ค่ะ ก็ปลอดภัยทุกคนใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs>
แล้วมีที่แบบไม่สามารถไม่สำเร็จหรือว่าไปล่มกลางทางอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะอาจารย์
มีฮะมีฮะ จริงๆการไม่สำเร็จเราเรียกว่าเป็น fail fast
ค่ะ
เราก็จะรู้บางลำสำเร็จบางลำไม่สำเร็จเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเริ่มสะท้อนการเรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับว่าเอ๊ะไม่สำเร็จเพราะว่าอาจจะข้างล่างไม่แข็งแรงพอ เพราะการทำเรือมันจะมีเทคนิคของมันอยู่นะครับว่าจะต้องดูยังไงจะกาบเป็นยังไงจะพายยังไง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นคือ knowledge ที่ส่วนใหญ่ผู้บริหารจะไม่มี
ค่ะใช่
พอไม่มีปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มตระหนักรู้ว่าเอ๊ะเขาไม่รู้อะไรเยอะแยะเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดไปให้เขาคิดเรื่องการทำธุรกิจโอ้โหเขาจะรู้ดีมากเลย เราก็ต้องกลับมาที่ life skill ธรรมชาติที่เขาไม่มี
ค่ะ
แล้วเขาจะเริ่มกระหายที่อยากอยากจะเรียนรู้ มันก็จะสร้าง mindset shift ของเขา
ได้ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเพื่อนเขาที่ไปล้อมรอบด้วยกันแม้จะอาวุโสน้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะแต่บางคนทำไมมีแนวคิดที่ดีที่ไม่เคยมองมาก่อนครับ
ค่ะ เหมือนเริ่มฟังกันมากขึ้น
ครับ
แสดงว่ามันจะได้ประโยชน์ทั้งคนที่สำเร็จในงานชิ้นนั้นในการพายเรือข้ามไปได้แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งคนที่ไม่สำเร็จในวันนั้นคือเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดได้
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอทานข้าวกลางวันเสร็จ เราก็บอกว่าเตรียมพร้อมที่จะไปปีนหน้าผากันแล้ว อันนั้นคือ เอเวอเรสต์ที่เป็นมินิเอเวอเรสต์ที่เราจำลองมา
ค่ะ
เราก็จะมีตั้งเจ็ดมาตรผานะครับ อยู่ที่ความแข็งแรงของแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ผาสุดท้ายแล้วก็เป็นผาวัดใจ <laughs> ก็จะสูงมากที่พอเห็นปุ๊บก็บางคนก็จะถอดใจไปไม่ได้
ไม่น่าไหว
ฮะ แต่เราก็จะให้เขามาซ้อมก่อน
ค่ะ
ซ้อมตั้งแต่แลบแห้งก็คือวางแผนร่วมกันก่อนที่จะไม่ปีน
ค่ะ
มาดูว่าใครมีความถนัดมีความสุขมีความเก่งเรื่องอะไร
ค่ะ
จะเล่นบทบาทเป็นนักปีน บางคนจะเป็น navigator บางคนจะเป็นคนบอกทาง บางคนจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไหมนะครับ พอวางแผนได้ดีแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็น simulation ของความสูงเท่ากับ เค พี ไอ ของการทำธุรกิจ ถ้าหน้าผานี้เท่ากับพันล้าน อีกหน้าผาหนึ่งสองพันล้าน จะแบ่งทีมกันยังไงที่จะไปชิดไอ้เป้าหมายตรงนั้นนะครับ
ค่ะ แต่อาจารย์ให้อิสระในการออกแบบหรือการวางแผนของทุกทีมเลยใช่ไหมคะไม่ได้มีกรอบให้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เพราะบางทีมผมว่าอันนั้นจะสอนเรื่อง agile team ได้ดี
ค่ะ
ว่ามันจะมีความคล่องแคล่วที่ต้องปรับเปลี่ยนในบางบางหน้าผาอาจจะต้องการคนนี้โดดเด่น
ค่ะ
เพราะไอ้อันนี้เป็นหน้าผาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น landscape มันจะแตกแตกต่างกันระหว่างหน้าผาหนึ่งหน้าผาสอง
ค่ะ
คนนี้อาจจะเป็นพระเอกหน้าผานี้ แต่อาจจะเป็นมือรองหน้าผานี้
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนตรงนี้คือ flexibility ที่เขาต้อง
ค่ะ
deal กับ disruption ที่เกิดขึ้นข้างหน้า
ค่ะ
นะครับ แล้วบางจุดของการปีนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นจุดหูดับ
หูดับ
คือบางคนไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นเขาจะต้องรับฟังคนที่อยู่รอบข้าง เพราะการปีนหน้าผาสังเกตดูว่าตัวเราจะติดหน้าผาเลย
ค่ะ
ตอนนี้จะไปหยิบไอ้เขาเรียกก้อนหินด้านข้างๆเนี่ยต้องให้คนที่อยู่ข้างๆช่วย navigate ช่วยมอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทีม effort ต้องทำร่วมกัน ตอนนี้ถ้าเป็นจุดของหูดับปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาเริ่มฟังเขาเริ่มฟังอีโก้รอบข้างมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีทางใหม่ที่จะก้าวข้ามไอ้ limit ตัวเองได้นะครับ
เขาจะไปต่อได้อืมค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่พอมา reflect ลงมา reflect หลังจากที่ปีนไปแล้วเนี่ยเราจะมีเราเรียกว่าเป็น double reflection ก็คือ reflect ว่าเขาเรียนรู้อะไรจากหน้าผา
ค่ะ
แล้วเขาจะเอาไปใช้ยังไงในการพัฒนา leadership ของเขาในองค์กร มันก็จะเกิดการสะท้อนมุมอย่างดีว่า พี่พี่ทำตรงนั้นเหมือนกับที่ทำในห้องประชุมเลยนะฮะแต่บางทีเราไปบอกในห้องประชุมก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แต่ถ้าไปอยู่กลางหน้าผาเนี่ยจะเห็นภาพเลย
<laughs> ให้ธรรมชาติบอก
ให้ธรรมชาติบอกเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือการที่เรากลับมาเข้าใจตัวตนของเราผ่านเราเรียกว่าเป็นรากแก้วความสุข
ค่ะ
เพราะบางทีเราผ่านกิจกรรมเยอะแยะมาเลยนะครับแต่บางทีเราลืมมองว่าไอ้ความสุขที่อยู่ภายในเราเป็นใครเราเป็นผู้นำแบบไหน
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราเราสะท้อนตรงนั้นได้เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งธรรมชาติที่ไร่เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
safety space ให้เขา release ตัวเองปรับตัวเองแล้วก็กลับมาค้นหาต่อมสุขใจของตัวเขาเองแล้วสร้างพิมพ์เขียวว่าถ้าในหลังจากนี้เก้าสิบวันเนี่ยฉันจะทำอะไรที่จะทำให้ความสุขตรงนี้มันทวีคูณขึ้นมา
ค่ะ อือหือ
ต้องพัฒนาทักษะตรงไหนต้องได้รับความช่วยเหลือจากใครนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นพิมพ์เขียวให้เขาเลย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้พอแต่ละคนทำเราเรียกก็เป็น เราเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวที่ทำ Among the Star ตอนกลางคืนให้เขามา reflect นะครับ
ค่ะ
พอตอนเช้าเราก็จะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งคือก้าวข้ามแม่น้ำของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ที่ทุกคนจะต้องเอาเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยมาเป็นเป้าหมายที่จะพิชิตการก้าวข้ามแม่น้ำ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปด้วยตัวเองโดยไม่ไม่สร้างทีมงานมาร่วมกัน มันก็จะทำไม่ได้แล้วก็จะเหนื่อยนะครับบางองค์กรตอนนี้สร้างเป็นกระบวนการเล็กๆอันหนึ่งที่เรียกเรียกว่าแต่งเพลงก่อนไป
ค่ะ
<laughs> เป็น cultural song ขององค์กร
ค่ะ
เพื่อที่ว่าพอถึงกิจกรรมตรงนี้ เขาจะต้องมีมาร์ชของเขาที่ร้องเพลงร่วมกัน
ฮึกเหิมนะคะอาจารย์
เพื่อเคิมแล้วจะมีจังหวะของเสียงเพลงนะครับมันก็จะทำให้เขาได้กระบวนการในการหล่อหลอม ความคิดหล่อหลอมความต่างเป้าหมายมาแชร์กันให้กลายเป็น share vision
ค่ะ
แล้วก็มี cultural song ที่เพิ่ม speed ของอะไรฮะความสนุกในการเดินทาง
ค่ะ
หลังจากผ่านกิจกรรมก้าวแม่น้ำของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสังเกตดูบางคนจะ reflect ได้ว่า performance เพิ่มขึ้นมาได้ยี่สิบเท่าในเวลาแค่สามชั่วโมง
ค่ะ
โดยการร่วมมือร่วมใจตรงนั้นกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสามกิจกรรมที่ อาจจะทำให้เราเห็นภาพได้ดีขึ้นว่าจริงๆถ้าไปอยู่ในห้องแล้วเรียนด้วยหนังสือเนี่ยไอ้ความรู้สึก engage ในหัวใจมันจะไม่เยอะมาก แต่พอเราเริ่มด้วยความรู้สึกว่า วันนั้นเนี่ยฉันมาทำตรงนี้ร่วมกับเธอนะ นะครับหลายหลายองค์กรเนี่ยจบกลับไปด้วยการเขียนภาพ memorable experience ตรงนี้บางองค์กรที่เป็น top leader เนี่ยเอาไปติดไว้ใน boardroom เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะกันยังกลับมาหาภาพเนี้ย
เหมือนเป็นภาพแห่งความทรงจำนะคะ
<laughs> ภาพในความทรงจำว่าเป็น moment
เวลาจะทะเลาะกันไม่ฟังกัน อ่ะหันกลับไปมองภาพนี้นิดนึง
ครับว่า moment ตรงนี้ฉันช่วยชีวิตเธอไว้นะ
<laughs> เธออย่าลืมนะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆที่สะท้อนว่าแต่ละคนมีความดีต้องเปิดใจรับกันแล้วก็ทำยังไงที่น้ำชาจะไม่เต็มแก้ว
ค่ะ
นะครับ
นึกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เนื่องจากว่าในการที่เราจะสร้างผู้นำในแต่ละครั้งเนี่ยเรามองว่าเราต้องไปโฟกัสในการสร้าง training คอร์สนู่นนี่นั้น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือการให้ธรรมชาติสอนนะคะ และจะทำให้คนเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่จริงๆเราสามารถจะเอาไอ้พารามิเตอร์อย่างเมื่อกี้ที่ว่ามา
ค่ะ
simulate ในธรรมชาติได้เลย
ค่ะ
บางคนบางคนเอา เค พี ไอ จริงๆมาวัดเลยนะครับว่าหน้าผาอันนี้เท่ากับ sales performance ตอนนี้เลย
ค่ะ
หน้าผาสูงกว่านี้ต้องเพิ่มไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรว่าไป เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น reflection จริง ๆ ว่า
ค่ะ
ถ้าเขาปีนหน้าผาเหล่านี้ได้เนี่ย
คุณต้องทำให้ได้
target ที่สูงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทำได้จิ๊บๆเลย
ทำได้แน่นอน ใช่ค่ะ
ฮะฮะ
สุดยอดมากค่ะอาจารย์ตรงนี้รู้สึกว่าอยากจะเริ่มไปไร่ใจยิ้มของอาจารย์แล้วนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอแวะไปนะคะอาจารย์
ครับฮะ ครับยินดีเลยครับครับ
ได้ค่ะ วันนี้เชื่อว่าหลายท่านนะคะจะได้ไอเดียในการพัฒนาผู้นำผ่านกิจกรรมค่ะและเรียนรู้ผ่านธรรมชาติจากอาจารย์กฤษนะคะและพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะว่าเราจะมีอะไรมาช่วยในการออกแบบการพัฒนาบุคลากรของคุณใน Peoplescape Podcast ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Peoplescape Podcast. Peoplescape, the scape of learning. What's your success?
Crafting people to excellence.